เสื้ออาราคาร์ทรุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นเสื้อคอตตอนแขนสามส่วนนะคะ เนื้อผ้ารุ่นนี้เขาจะเป็นคอตตอนแบบมี texture ผ้าในตัว นี่เขาจะเป็น texture ลายจุดนะคะ มาพร้อมงานปักที่อันนี้เราปักขึ้นใหม่ทั้งหมดเลย ปักแล้วก็แทรก trim นะคะ ตัวนี้ก็คือแทรก trim แบบต่อผ้าจะมีความโปร่งด้านใน แล้วก็เล่นงานปักเป็นแนวโค้งแบบนี้นะคะ ให้รับกันกับ trim ตัวนี้เขาจะใช้เป็น trim เนื้อนุ่มนะคะ เป็น trim แบบเนื้อคอตตอนทอ ขอบเล็กๆ แล้วก็โชว์เชิง คอเขาจะปาดกว้างนะคะรุ่นนี้ ปาดลงมาค่อนข้างกว้างเลย มาพร้อมแขนสามส่วน ตัวนี้เขาจะต่อ trim ให้ลิงก์กันกับที่ลำตัวนะคะ แขนก็จะคุมศอก แล้วก็มีต่อชายด้านล่าง น่ารักมาก ตัวนี้คือเป็นคอตตอนที่ผ้านิ่ง แล้วก็ใส่สบายมากนะคะ ด้านในจะไม่มีซับนะคะ ตัวนี้คือเนื้อผ้ามาค่อนข้างแน่น แล้วก็ trim ตัวนี้เขาจะไม่โป๊อยู่แล้ว จะเป็นฉลุเล็กๆนะคะ คือใส่สบายมาก อากาศร้อนก็ใส่สบาย ด้านหลังก็จะเป็นโชว์ผ้านะคะ ใส่แบบวันง่ายๆเบาๆ มาพร้อมโทนสีน่ารักมาก มีสีเขียว แล้วก็ตัวนี้จะออกเป็นส้มอมแดงนะคะ งานปักเขาก็จะเป็นปักถมนูน แล้วก็ขึ้นเงา เวลาใส่มันจะดิบกับตัวเสื้อเล็กน้อย ก็จะเห็นงานปักชัดเจน สีขาวนี่สามารถแมทกับซิ่นใส่ทำบุญได้นะคะ เส้นสายการตัดต่อแล้วก็งานปักตัวนี้เขาค่อนข้างเรียบร้อย ส่วนเขียวกับส้มก็คือแมทกางเกงยีน แมทขาสั้น วันใส่เที่ยว หรือว่าจริงๆวันทำงานใส่เป็นกางเกงขายาว กางเกงผ้าก็ดูสุภาพได้นะคะ มาทั้งหมดสามสีขาวเขียวส้มไซส์ S ถึง สาม เอ็กซ์ แอล นะคะ